สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา Channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงช่องพี่ด้วยนะฮะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยนะ บอกตรงๆว่า มันท้อแท้หดหู่จิตใจนะ คนก็ดูน้อยลงแต่ไม่เป็นไร พี่บอกแล้วว่าถ้าพี่อยากได้ skin ไหนหรือกิจกรรมไหนพี่จะมาทำเนาะ แล้วก็โทรศัพท์ เพิ่งจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่มานะ โทรศัพท์เครื่องใหม่ของเราแต่มือสองของคนอื่นเขานะ วันนี้มีกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะ แต่พี่จะไม่ได้มาเล่นร้านค้าพเนจรเนาะเพราะว่า พี่มีแล้วอ่ะ skin ครบแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูทีนึงแล้วกัน ไปเร็วๆ วันนี้น่าจะไม่ตัดคลิปนะ เดี๋ยว ลงไปเลย ว้า มันมี skin ทาจิเห็นไหมอันนี้พี่มีละ ทาจิแล้วก็ skin ลิปโป้นะของแวเลอร์พาร์ต แล้วจะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้แม่งตัดคลิปไม่ได้ด้วยเฮียตัดยากมากเลย ต้องเสียตัวตัด ตัวโปรแกรมตัดคลิปใหม่ <laughs> เดือนละ199เลยของเก่าเสียเดือนละ190เอ้ย เดือนของเก่าเสีย90 บาท อ่ะ โอเค ฝั่งนี้เนาะแต่เขาบอกว่าการันตีใน100นะ ใครอยากได้ก็ลองดูมี skin ของ วีล่าแล้วก็ skin ของลูอี้นะ100แต่ skin ของลูอี้เขามีแบบมาลดราคาบอกขายบ่อยอยู่นะ79 49เนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่นกิจกรรมนี้น้องๆ กล่อง skin ถาวร 100% ครับผม 69 คูปอง พี่ว่านี้น่าลุ้นกว่านะ มี skin ลิกเตอร์ วีล่า น้ำแข็ง skin แก๊ก เขาบอกว่าเราจะได้รับ1 skin ที่คุณยังไม่มีเนาะ กิจกรรมนี้พี่ว่ามันโอเคอ่ะ มันแบบไม่แพงมากเกินไปเนาะ ระยะเวลากิจกรรม 11 พฤษภาคม 2566 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 ก็ 6 วันนะฮะ เข้าไปดูหน้ากิจกรรมกัน โป๊ะ นี่ไง ต้องบอกว่าเรามีโอกาสจะได้รับ ของรางวัลสูงสุดก็คือ skin ของวีล่านะ Snow Festival นะ แล้วก็ skin แกร็ก เมื่อก่อนใช้ลูกแก้วแดงแรกลูกหนึ่ง แล้ว skin ของลิกเตอร์ อาต้ามีแล้ว แต่เราก็มีโอกาสที่จะได้ skin นี้นะของลุงเนี่ย ตอนแรกพี่มีแล้วนะเว้ย skin เนี้ย แต่พี่เอาไป เล่นกิจกรรมอัปเกรด skin น่ะ พี่มีโอกาสที่จะได้ลุงนะ แต่ว่า ถ้าพูดจริงๆ พี่ก็ไม่อยากได้หรอก แล้วก็มี skin อันนี้เป็น skin ของ Limited อันนี้เป็น Limited สีเขียว ของหมีนี่เมื่อก่อนเป็นหมีทูนะ ค่อนข้างจะ rare เดี๋ยวนี้ไม่ rare ละ อันนี้มีแล้ว คือเอาง่ายๆเถอะ ถ้าน้องๆขาดแค่ skin 2 skin เนี้ยคุ้ม หรือว่าถ้าน้องๆขาดแค่ skin เดียว น้องๆเปิดมายังไง น้องๆก็ได้ skin ที่เราขาด แต่ถ้าเราขาด3อันไง เราก็ต้องลุ้นไง อย่างละ 35% นะ ตีไปนะ โอเค เดี๋ยวเรา อยากดูไหมว่ามันมี skin อะไรบ้างเนาะ ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมมา เดี๋ยวพี่พาไปดู ว่ามันมี skin อะไรบ้างนะครับผม ก่อนเล่นนะ ไปดูกัน นี่ฮะ skin ที่พี่ยังไม่มีนะ อันนี้เป็น skin Snow Festival เนาะ โอเค ไปดู skin ต่อไปฮะ เร็วๆเลย แล้วก็ skin แก๊กนะ คลิปนี้พี่ มันหยุดวิดีโอได้นะ โทรศัพท์เครื่องนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดู skin ต่อไป แล้วก็มี skin ลิกเตอร์เนาะ อันนี้เป็น limited สีม่วงนะฮะ มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนนิดหน่อย อันนี้พี่มีแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดู skin ต่อไปครับ นะฮะ แล้วก็มี skin อาร์ต้า skin นี้เนาะ ไม่มีเอฟเฟกต์เพราะว่าเป็น limited สีเขียวครับผม skin ลุง skin นี้นะฮะ ตอนแรกพี่มีแล้วพี่ที่พี่บอกพี่เอาไปอัพเกรด skin มา อัพเป็น skin นี้มาไงตอนนั้น skin โอเค เดี๋ยวเราไปดู skin ต่อไป ก็ skin เซฟิล่านะ skin Ocean ไม่ใช่ Ocean skin แชมเปี้ยน อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ มาขายบ่อยอยู่ใน 39 คูปองอะไรประมาณนี้ 3949 นะ แล้วก็มี skin หมีทูเนาะตอนนี้มันไม่กลายเป็นหมีมันน่าจะหมดลิขสิทธิ์จากทูแล้ว กลายเป็น Golden Master อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขออภัยด้วยพี่อยู่กับนโมสองคนไง พี่ต้องดูแลนโมเนาะ <laughs> เดี๋ยวตอนจบให้ดูหน้าน้องแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวไปเร็วๆ ข้อดีของโทรศัพท์เครื่องนี้มันกดหยุดได้นะ ไม่ต้องตัดต่อคลิปก็ได้ แต่ว่าที่มันจะเต็มเร็วแค่นั้นเอง ก็ skin ของอีชานะฮะ แพนบู skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เป็น limited สีเขียว ทั้งหมดก็เป็น skin ของในกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราไปลองลุ้นกันดูว่า 69 ปองเราจะได้ skin ไหนฮะ ได้อันไหนก็เอาอันนั้นแหละครับผม กลับมาที่หน้ากิจกรรมนะกล่อง skin ถาวร 100% ได้แน่นอนฮะ แต่ไม่รู้ได้ skin ไหน แต่เหมือนที่พี่บอกว่าเราไม่มีอันไหนแล้วก็ไปลุ้นอันนั้นแล้วกัน ลองซื้อไปเลยฮะ โป๊ะอ่ะฮะ จัดไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย ขออนุญาตหลับตา ใครอยากเล่นกิจกรรมกับพี่ ก่อนอื่นก็เอามือปิดหน้าจอไว้ แล้วเดี๋ยวพี่จะเปิดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราฟังเสียงกัน แล้วเราทายว่าเป็นใครใน 3 ตัวที่พี่ยังไม่ได้มีนะ one two three เปิด ไป อ่ะ ขออนุญาตหลับตาฟังเสียงครับผม หลับตาฟังเสียงครับผม ไอ้เหี้ยได้อะไรวะ ได้อะไรน้องๆ แก๊ก โอ้เสียงโซ่แบบนี้แก๊กใช่ไหม ว้าวเอาเหี้ยได้ลุง โอ้โห เสียงเหมือนโซ่ บอกแล้ว ไม่คุ้มเลยรอบนี้แต่ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ เอาเฮ้ย ปัดหน้าตัวเองขึ้นมาได้ด้วย โอ้ยไม่คุ้มเลย กูนึกว่าแก๊กได้ยินเสียง เอ้ย มีแบบกล้องขึ้นมาได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวเราเอาหน้าเราขึ้นมาได้ด้วยเหรอ ปิดหน้าได้ ปึ๊บ เฮ้ย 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 เจ๋งว่ะเหี้ยเห็นหน้ากูด้วย เอ้ย อย่างนี้แสดงว่าเราอัดหน้าจอเราเห็นหน้าเราได้ด้วย เฮ้ย ก็ถือว่าดีนะ เมื่อกี้ไม่เห็นหน้าตอนผิดหวัง เมื่อกี้ปิดมืออย่างเงี้ย เอามือปิดหน้าไว้อย่างเงี้ย แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ย กูนึกว่ากูจะได้แก๊ก เห็นบ้าบอกแล้ว ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะน้องๆ แต่ไม่เป็นไรครับผม ถือว่า โถถ้าเป็นเสียงวีล่าก็ยังโอเคเนาะ อ่ะถือว่าวันนี้พี่มาเล่นกิจกรรมให้น้องๆดูแล้วกันนะครับผม skin นี้มันไม่มีเอฟเฟกต์เนาะมันซื้อได้แค่กล่องเดียวนะ ไหนดูน้ำโมหน่อยดิน้ำโมทำอะไรน้ำโมมานี่เลยลูก กล้องมันบังหน่อยน้ำโมอยู่ข้างหลังเห็นปะน้ำโม <laughs> โคตรสวยเลยว่ะ ไม่เป็นไร ถือว่าได้ลุงกลับมา ไม่รีวิวนะ นิ้วมันบังหน้าจอเห็นปะ โอ้โห แล้วเมียพิมพ์หัวเราะมาพอดีเลย เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงหน้าจอ เฮ้ยกูปิดไว้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไหนนะโมว่าไงลูก โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น แม่ให้กำลังใจป้าเลย กล้องมันกลับหัวเว้ย มันก็เลยมาอยู่ทางนี้ไง จริงๆเราหากิจกรรมที่มันเหมาะสมได้อยู่นะ จริงๆถ้ากูซื้อลุงตั้งแต่แรกก็ดีนะเฮ้ยแต่นี้ก็คุ้มอยู่นะ เฮ้ยนี่ก็99ปองนี้ก็คุ้มอยู่แต่ว่าแม่งจะได้คลิกซี่อีกอะเด เนี่ยจริงๆเราต้องหาเก็บไอ้ตัวที่มันถูกๆไปก่อนนะเนี่ยแล้วเราก็มีโอกาสจะเปิดได้พวก skin ดีๆเห็นป่ะในราคา99เห็นป่ะ กูคงไม่ซวย2กิจกรรมซ้อนไหม ลองดูไหม คิดว่าไง น้องๆคิดว่าไง นี่น่าสนใจนะ99ถ้าได้ skin คิกซี่หรือว่า skin ของแฟงก็คุ้มอยู่ แต่ว่าวันนี้เราเหมือนเราไม่ค่อยมีดวงอ่ะจริงวันนี้มันพฤหัสพี่ดวงไม่ค่อยดี โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ไปละเจอกันนะโม bye ก่อนลูก นะโม bye เราเห็นหน้าจอใหญ่ดีกว่าจะเห็นหน้าจอใหญ่ไหม7 เดือนแล้ว7 เดือนแล้ว คือโอเคครับประมาณนี้นะเจอกันคลิปหน้าครับผม <laughs> รู้มากจริงๆ เอ้ยบังหน้าป้าหมดแล้วเนี่ย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะบางทีก็ อาจจะไม่ว่างมาทำคลิปเนาะ ก็บางทีก็อย่างที่บอกแหละบางทีเราก็รอกิจกรรมที่เราอยากจะได้แล้วกัน แต่วันนี้ก็ไม่สมหวังนะไม่เป็นไรรอกิจกรรมหน้าอาจจะสมหวังก็ได้ ถือว่าซื้อลุงในราคา69ปองก็ยังโอเคเพราะว่าตอนนั้นที่ลุงมาตอนแรกก็100คูปองการันตีเนาะ โอเคครับผมไปละเจอกันคลิปหน้าครับผมบายทำคลิปไม่ดีก็ขออภัยนะฮะเดี๋ยวไว้รอพี่ลงคลิปไลฟ์สไตล์ดีกว่า พี่คงจะต้องไปเปลี่ยนสโลแกนช่องใหม่เป็นลงพวกคลิปไลฟ์สไตล์เยอะกว่าคลิป rov ละเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนดู rov มัน drop ลงไปเยอะนะครับ โอเคนะโม bye bye ก่อนสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีพี่ๆก่อนเร็วสวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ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 บ๊ายบายนะครับ <laughs> เอ้ยโดนหูฟังป้าเดี๋ยวหูขาด ไม่ได้ดูป้าไม่ได้ดูแต่บอกว่าเดี๋ยวหูฟังมันจะขาด โอ้อ่อนไหวเหลือเกินลูกโอ้อ่อนไหวเหลือเกินลูกโอ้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  ดูดิ โอ้โห ไปละ บายฮะเป็นกำลังใจพี่ด้วยกัน ตอนนี้อาการพี่ดีขึ้นนะดูจากหน้าตาพี่เด็กหน้าตาพี่ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นนะ พี่ มีคลิปลงเยอะเลยแต่ว่าไม่มีเวลาลงเลยฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน นะใครที่ติดตามพี่ชอบพี่ก็ รอดูไลฟ์สไตล์พี่ด้วยแล้วกันนะอาจจะไม่ค่อยลงคลิป rov เนาะ เพราะว่าต้องค่านมค่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ค่านมค่าแพมเพิร์สใช้แพมเพิร์สเดือนหนึ่งโอ้โห เอ้า อะไรเนี่ยเด้งเองเหรอ มันเด้งเองว่ะไปละ เดี๋ยวที่เต็มฮะ เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยงี่เง่าเนี่ยเป็นอะไร โอ้ต้องลบกันนะโมอีก แบเบบี ไปไปไปออกกล้อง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 เอาออกกล้อง ออกกล้องโอ้โหหัวที่ออกกล้องอะ ออกกล้องโอ้โหโอ้โห ร้องไห้ทั้งน้ำตาโอ้โห โอ้โหร้องไห้ทั้งน้ำตาโอ้ โห น่าสงสาร โอ้น่าสงสารมากไปแล้วฮะ